หมวกแดงๆตาจิมใช่ไหมเอา
ครับ
โอ้คือรอเถอะวะ
คนโชคดีมาแล้วนี่ คนโชคดีแล้วนี่ คนโชคดีนี่มาแล้วนี่ คนโชคดีวะ
โอ้พอพอได้ค่าน้ำมันตา
เอ้ยไม่ว่าแล้ว
หนาวมากเลยค่ะกกอกนะคะอ๋อเมื่อคืนลุงนอน
ทำไมมันเห็นเยอะจังเลย
โอ้ตาชาญหล่อมากนะวันนี้โหแต่งตัวดูครับ
ที่ลาน เดินทางปลอดภัย
แต่ง
ค่ะ
ตามไปด้วยป่ะ
ตัวดีนะ
เนี่ยค่ะ
ไม่ไปละก็อยู่กับหลานนั่นแหละเนา
ไปนะ
สวัสดีตอน
ะ
ไปเลย
เช้าค่ะพี่เจ
ถ้าตาไปถ้าตาไปใครจะอยู่กับหลานแล้วย่าจะอยู่ไหม
เอ เอ็นสวัสดีค่ะ
ฮะ
คุณตาไม่ได้ไปนะ
ถ้าย่าอยู่ตาก็ไป
เอา
ถ้าย่าไม่อยู่แล้วก็ก็กลัวจะมาดึกก็ เดี๋ยวก็คุยกับย่าก่อนจะไปไม่ไปก็คุยกับย่าชิก่อน
อืม
ย่าชี้ไม่ไปครับ
ลุง
ย่าชิรู้แล้วมันไม่ไปอะรู้แล้ว
โอ้ลุงจิมโอ้ลุงจิมมีเสื้อเหลืองอยู่
ไป
รู้แล้วว่าย่าชิไม่ไป แต่ว่าย่าชิจะจะเฝ้าบ้านให้ตาไหมทำนองนี้นะ
พี่ปีดาสวัสดีค่ะ
จะอยู่บ้านให้ตาไหม
พี่ปีดาสวัสดีค่ะ
อ๋อเขาใส่สีเหลืองหมดลูก
ถ้าย่า ถ้าย่าชิอยู่บ้าน
อ้าวที่
เขาใส่สีเหลืองค่ะลุงจิม
ให้ตาตาก็ไป
เหรอใครเพื่อน
จ้ะ
นี่ครับคันที่สามคันที่
สั่งบ่
จ้ะ
สี่เต็มเลย
ผมไม่มีเลยสิ
ของครับ
เออใครไม่มีสีเหลืองก็ไม่ต้องไปนะ
คุณเช้าก็มา
ไหน้ำแน่
บอกให้ไป
ไหน้ำแน่ โอ้ต้นฮักไม่ใส่เกือบเลยนะครับตอนนี้
ทันไหมหน่อย
<laughs> ต้นฮัก รู้มากนะครับ เกือบไม่ใส่นะครับ สงสัยจะนอนดึกนะเมื่อคืนดูท่าแล้ว
สี่
ยังสั่นยังหนาว
จ่าเอ็มและรถใครอีกคันนี่
รถย่าชี้ครับ
ของรถย่าชิ
ครับ
โอ้รถย่าชิอีกคันนะ
โอ้แต่ฉันนึกว่าหนุ่มเกาหลีนะครับหล่อมากนะครับ
โอ้ย อืมตาก็อยากไปดิเนาะ
ไปไปตาไป
โอ้โห
ตาไปตา
เนาะ ไป ไปกับลุงป้าเขาเนาะ เนาะ เดี๋ยวก็คุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้โหเต็มกันหมดเลย
คุยกันก่อนคุยกันก่อน เต็มเลยยกล้อ
จะออกเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าจะออกใช่ใช่ไหมคุยกันเมื่อคืนเจ็ดโมงเช้า
ใช่ครับ
โอ้โหเนาะเนาะ อืม อะไรใจมันมาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วใจมันอยากจะไปแล้วเว้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไปแล้วสงสัยเลยเว้ย
นี่ไปกลับตาไปกลับ ไปกลับไปกลับ
ไปกลับเนาะ
ใช่ครับ
เนาะ ไปไปวันนี้สนุก ไป ลื่นเริงไปช่วยเหลือทำบุญ
ครับ
กับหลังน้ำลดน้ำท่วมแล้วก็มาพักผ่อนหนึ่งวัน
ครับ
วันจันทร์เราก็ไปอีก
ครับ
โอ้เสียดายจ่าเอ็มไม่ได้อยู่วันจันทร์ด้วยนะเนาะ
ไม่ได้อยู่ครับ ไปไหนไปไหนนี่
ฮะ
วันจันทร์
เอา ทำเป็นงงไม่รู้เลย
เอ้า
โอ้
ตกข่าวแล้วเนี่ย
ยไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อทำเป็นงงไม่รู้ไม่เชื่อ
<laughs>
ไม่เชื่อ
ไปมุกไปมุก
ขนาดขนาดว่าขนาดว่า
ไปมุกดาหารไปมุกดาหาร
มาทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ไปมุกดาหารนะ
เดี๋ยวตาก็จะตามพักไปก่อนครับเดี๋ยวจะลงมาคุยกับ
อ๋อตากลับมา
เขาป้าเขาลุงว่าจะว่าไง เขาจะให้ตาไปไหม
ครับ
ถ้าเขาให้ตาไปก็ไป
ไปดิไป ให้ไปอยู่แล้วตา
ฮะ
ให้ไปอยู่แล้ว
ถ้าเขาว่า ให้พ่อเฝ้าบ้านเพื่อก็เฝ้านะ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
คือเรา พูดง่ายๆคนแก่แล้วไม่ต้องพูดยาก
ครับ คุยกันรู้เรื่อง
ใช่แล้วคุยกันรู้เรื่อง
นี่
ครับ
คารมคมคายตาชาญนะครับ แต่เช้าครับยิ่งหนุ่มเกาหลีนะครับ ดูสไตล์การแต่งตัว
มันหนาวมันหนาว มันหนาวใช่ไหมลุงพันธุ์มันหนาวนะเนาะ หนาวแล้วหนาวแล้ว แต่วันนี้มันรู้สึกจะแดดนะวันนี้นะ
อันจริง
เปิดแฟลชก็เห็นแดด
เออ อีกหนึ่งนะคะ
ที่แต่ว่าตอนต้องมืดๆกว่านี้จะหน่อย
อันอันนี้ช่องพี่โจ้นะครับ หน้าตาไม่เคยเห็น
นะครับ เมื่อวาน
อันนี้โจ้โจ้ยกโจกค่ะ
แล้วนี่ก็ดอกไม้ดอกไม้นะครับย้ายจากข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับปรับ ดูสวยงามนี่สักหน่อยพี่น้อง
อ๋อใหญ่มากป่ะ
ครับผมพอดีพองามเบิ่งแล้วก็ ใส่บายอกสบายใจเลยพี่น้อง
บางเรื่องนี่ท้องไร่ป่ะ
เมี่ยนครับมีทองอะไรแล้วก็เฟื่องฟ้าแล้วก็แพงพวยครับ
อืม
แล้วก็กระดุมทองครับผม ส่วนข้างในเนี่ยกกตาลนะพี่น้อง
ตาลตาลเก่าแก่เก่าแก่
ต้น
ดีจังนะเห็นไหมอยู่กับบรรยากาศ
ตะตังเฮือนพุ่นละกงนี่ แต่มีเฮือนหลังนี้พุ่นละ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็คง อีกสักพักนะครับคล้ายๆปาล์มนะครับจะใช่ตาลหม้อหรือปาล์มน่าจะเป็นปาล์มหม้อหรืออะไร นะครับ ส่วนมองมาทางนี้นะครับ
รอพี่เขาช่องอะไรนะ
องค์พ่อปู่นะพี่น้อง
ครับพี่โจนี่ช่องเขาช่อง
องค์พ่อปู่กับแม่พระพรหมนะครับที่ เป็นรักบ้านรักเมืองให้พี่น้องเนาะนะครับสวัสดีตอนเช้ากับน้องพันธ์คุณจันจมนนะครับคุณพี่สุวิตา ขอบคุณหลายนะครับคุณพี่คำใสพี่พี่สีไม้นะครับผมพี่
โอ้เสียงน้ำค้าง
ขอบคุณหลายนะครับ
ดูดู
ที่สีไม้นะครับสวัสดี
ดูตรงหลังคานะครับ จะมีหยดติ้งติ้งติ้ง
ครับอาจารย์ทิ้งสมใจนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์วันเพ็ญนะครับที่ทางพี่พิษณุโลกเนาะนะครับทาง ไอออนเพิ่นนะครับ ที่เพื่อนสินเสียพงการ์ตูนทอยนะครับผมพี่มาวินีนะครับขอบคุณนะครับ
อืม
พี่ติ้วนะครับพี่จันทนานะครับคุณพี่อุดมพ่อสานะครับผมพี่ มีนาโกะนะครับคุณพี่สมพงศ์นะครับ ครับ คุณพี่จำนงนะครับคุณพี่ชนัชกรนะครับขอบคุณหลายๆคุณพี่นิตยานะครับขอบคุณ
อาหมวยสวยจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม คุณพี่จำนงขอบคุณนะครับ
แล้วอาหมวยบอก โอ้เชื้อไม่ใช่เชื้อจีนนะนี่
สำหรับด้านนี้ขาตั้งกล้องผมมันสั้นนะครับ
บรรยากาศล่าสุดเนาะ
น้ำประมวลสวัสดี
กีตาชานก็
พี่จอยพอดีสวัสดี
มา บอกว่าอยากไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอปรึกษานะครับ รอคุยกันก่อนนะครับ ว่าจะยังไงนะครับลุงจิมมี่ไปแล้วนะครับ สายแว้น
ค่ะ
ดูหมอกนะครับ หมอกขาวอากลากนะครับ ดูหมอกเช้าๆ ภูเหล็กไฟนะมองไม่เห็นเลยนะครับ กลายเป็นสีขาวไปแล้วนะครับภูเหล็กไฟ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ ลุงก็ตื่นแล้วนะครับ ตื่นพร้อมกันกับเอ็มครับ ตื่นตีห้านะครับ ตื่นตีห้ากัน โอเคนะครับ อืมรถ standby แล้วนะครับ จองแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ไม่ได้ขยับเลย เดี๋ยวตั้งลำรอเลยนะครับ
พี่อมพรดูอยู่นะแต่ แต่ไม่ได้เมน
ช่วยน้ำท่วมตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ ของพวกเรา YouTube ชาวกกอกนะครับ
พี่ว่าสวัสดีค่ะพี่เพชรสีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สายแบกนะครับ สายแบก
ไม่ต้องไม่ต้องหาค่ะ พี่เพชรสีกดให้แล้วค่ะ พี่อังคณาสวัสดีค่ะนะคะเออเอสเอ็นเป็นคนที่ชอบสนุกสนานไม่ชอบซีเรียสชอบ ชอบแบบหยอกๆนะคะชอบเล่นนะ อืม มันจะได้มีความสุข อย่าไปจริงจังถ้าจริงจังถ้าคนที่จริงจังเป็นคนที่ซีเรียสนะค่ะทำอะไรก็จะจริงจังก็จะเป๊ะเวอร์อะไรประมาณนี้นะ
ลุงออกมาแล้วนะครับเอาชุดเหลืองกันนะวันนี้
มันขัดขัดมันเหมือนกับไม่มีความสุขอะนะเออ
ของไผ
นะ สไตล์หนูไม่ใช่คนอย่างนั้น
คำคูณอยู่ข้างซ้าย
กูสิออนบ่ได้ไปเช็กบ่
แล้วจอดเติม จอดเติมปตท
วันนี้ใครไปแจกบ้างคะโอ้ไปเยอะเลยค่ะน้องเจค่ะ
เขาใส่วิ่งนักเลย มันเลยอ่อนเลย
แต่สิไปต่อเติมหม้องใดเจ้าเติม
พี่จำนงสวัสดีค่ะดีจ้าน้องแอนสวัสดี
เขาวง เขาวง
พี่เอ็กโฟนวีโวสวัสดีค่ะใช่อีอันนี้สวยเป็น
ไฮโดรเจนเลยครับ
เออบ่แม่น
อืมอืม
เติม เติมบ่ได้บ่
เขาวงนั่น
อยู่ไสไฮโดรเจนอยู่หม้องใด
ไปกี่คำคะไป
นั่นไงบอก
ร้านใด